ท่ามกลางความหนาวเหน็บของเรือกสวนไร่นาทุกชีวิตต่างซุกกายอยู่ในที่มั่นของตัวเองภาวนาให้แสงแห่งวันมาถึงโดยเร็วแต่เมื่อกลางคืนเข้ามาปกคลุมทุกสิ่งทุกสิ่ง ก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด คืนหนึ่งในฤดูหนาวอันยาวนานบรรยากาศรอบนอกบ้านเต็มไปด้วยความเยือกเย็นอากาศที่หนาวเหน็บทำให้ทุกคนในหมู่บ้าน ต้องม้วนตัวอยู่ในผ้าห่มหนาๆเพื่อความอบอุ่นบ้านเรือนถูกห่อหุ้มด้วยหิมะขาวบริสุทธิ์ที่ปกคลุมอย่างหนาแน่นท้องฟ้ามืดมิดไม่มีดาวดวงใดที่จะจรัสออกมาให้เห็น ในบ้านเล็กๆหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ปลายหมู่บ้านนายสมศักดิ์เจ้าของบ้านกำลังนั่งอยู่ข้างเตาผิง ที่มีไฟแดงร้อนแรงพยายามทำให้ตัวเองอบอุ่นข้างงองอเขาเป็นภรรยาคนสวยที่กำลังหมกมุ่นกับการนวดขี้ผึ้งเพื่อให้ตัวเองและลูกๆได้ความอบอุ่นจากแสงไฟแม้จะอากาศหนาวเย็นแต่ภายในบ้านยังคงมีเสียงหัวเราะและพูดคุยกันอย่างอบอุ่น แต่อยู่ๆเสียงโหยหวนชวนคลั่งกังวานก็ดังขึ้น ทำให้ทุกคนในบ้านต้องหยุดชะงักไปชั่วขณะเสียงนั้นเหมือนกับเสียงของผู้หญิงที่ร้องไห้และกรีดร้องอยู่ท่ามกลางความมืดความทรงจำของภรรยานายสมศักดิ์เริ่มถอดความเป็นจริงในคำร้องของเสียงนั้นออกมา นั่นเสียงอะไรหรือภรรยาของนายสมศักดิ์ถามด้วยเสียงสั่นเครือ ผมไม่รู้แต่ดูเหมือนว่าเสียงมาจากทุ่งนานายสมศักดิ์ตอบด้วยความวิตก นายสมศักดิ์ตัดสินใจลุกขึ้นจากที่นั่งและเดินออกไปข้างนอกบ้านเพื่อสืบค้นต้นตอของเสียงนั้นขณะเดียวกันภรรยาและลูกๆก็ตามออกไปด้วยความกังวล เมื่อพวกเขาเดินออกไปท่ามกลางความหนาวเย็นและหิมะที่ตกหนักพวกเขาพบว่าความมืดปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆเสียงโหยหวนที่ฟังดูเหมือนจะอยู่ใกล้ขึ้นเรื่อยๆพวกเขาต้องเดินต่อไปตามเสียงนั้นจนถึงกลางทุ่งนา ในที่ที่ไม่มีอะไรเห็นนอกจากความมืดเสียงโหยหวนจู่ๆก็ดังขึ้นใกล้ๆพวกเขาตระหนักว่าเสียงนั้นไม่ได้มาจากมนุษย์แต่มันดูเหมือนว่าจะมาจากการสะท้อนของสิ่งที่อยู่ภายในดิน พวกเขาค่อยๆเดินไปยังจุดที่เสียงดังขึ้นอย่างต่อเนื่องพอถึงที่นั่นทุกคนต้องตกตะลึงเมื่อเห็นหลุมศพเก่าๆที่ถูกฝังอยู่ในทุ่งนาขอบหลุมมีรอยยุบยับและดูเหมือนว่ามันเพิ่งถูกขุดขึ้นมาไม่นาน เราต้องบอกกับคนในหมู่บ้านนายสมศักดิ์พูดด้วยเสียงสั่น แต่ทันใดนั้นเสียงโหยหวนที่เคยดังอยู่ก็เงียบหายไปเหลือเพียงความเงียบและความหนาวเหน็บที่บีบคั้นพวกเขาอยู่ในที่นั้น พวกเขากลับมาที่บ้านด้วยความรู้สึกของความกลัวและความสงสัยการที่พวกเขาพบหลุมศพในทุ่งนาและเสียงโยที่ไม่สามารถอธิบายได้ทำให้ทุกคนต้องตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาพบ คืนนี้จะเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวและการค้นหาความจริงจะนำพาพวกเขาไปพบกับสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน คืนที่เงียบสงัดกลับมาหลอกหลอนทุกคนในบ้านอีกครั้งเมื่อลมหนาวพัดพาเสียงฝีเท้าที่แหบแห้งมาเคาะขอบหน้าต่างและประตูเสียงโหยหวนที่เคยเป็นเสียงของความทรงจำที่น่ากลัวกลับมาสร้างความหวาดกลัวใหม่ ให้กับทุกคนในบ้าน พวกเราต้องทำอะไรสักอย่างนายสมศักดิ์พูดเสียงแข็งขณะที่ทุกคนในบ้านนั่งอยู่รอบเตาผิงเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นและจิตใจสงบลง ภรรยาและลูกๆต่างไม่อาจปฏิเสธความรู้สึกที่บีบคั้นใจได้หลายครั้งที่พวกเขาคิดว่าความกลัวนั้นอาจเป็นแค่ภาพลวงตาหรือจินตนาการแต่เสียงที่ได้ยินและสิ่งที่พบในทุ่งนากลับทำให้พวกเขาไม่สามารถละเลยได้ เมื่อตกกลางคืนเสียงโหยหวนที่คุ้นเคยกลับมาอีกครั้งคราวนี้ดังขึ้นชัดเจนราวกับว่าเป็นการร้องขอความช่วยเหลือจากที่ไหนสักแห่ง เสียงนั้นเหมือนจะมาจากในบ้านไม่ใช่จากทุ่งนาอย่างที่เคยเป็น เราต้องหาทางอธิบายเรื่องนี้นายสมศักดิ์กล่าวด้วยน้ำเสียงตัดสินใจเขารู้ดีว่าพวกเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ความสงบกลับมาสู่ชีวิตของพวกเขา พอเช้าวันรุ่งขึ้นเขาตัดสินใจที่จะไปหาเจ้าอาวาสวัดที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านซึ่งเป็นบุคคลที่เขาเชื่อมั่นว่าคงมีความรู้เรื่องวิญญาณและสิ่งลี้ลับเจ้าอาวาสเป็นคนเคร่งครัดในพระธรรมและเขามักจะช่วยเหลือชาวบ้านในเรื่องที่เกี่ยวกับผีและวิญญาณ เมื่อเขามาถึงวัดเจ้าอาวาสต้อนรับเขาด้วยความสงบเสงี่ยม นายสมศักดิ์เล่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นให้เจ้าอาวาสฟังตั้งแต่เสียงโหยหวนในความมืดไปจนถึงการพบหลุมศพในทุ่งนา อาจมีวิญญาณที่ตกค้างหรือวิญญาณที่ยังไม่สงบเจ้าอาวาสกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกสะเทือนใจ เราต้องทำพิธีให้วิญญาณนั้นได้รับการสงบและปลดปล่อย เจ้าอาวาสเตรียมเครื่องบูชาและสวดมนต์เพื่อทำพิธีสำคัญที่จะช่วยปลดปล่อยวิญญาณที่ยังคงวงเวียนอยู่ในหมู่บ้านนายสมศักดิ์กลับมาที่บ้านพร้อมกับเจ้าอาวาสและคณะเพื่อทำพิธีที่เขาหวังว่าจะช่วยปลดปล่อยวิญญาณ เมื่อพิธีเริ่มต้นขึ้นเสียงโหยหวนกลับมาดังอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันกลับเบาลงอย่างน่าประหลาด เสียงนั้นคล้ายกับการร้องไห้ที่มีความสงบลงและเงียบไปในที่สุด การทำพิธีบูชาถูกทำอย่างละเอียดละออเสียงสวดมนต์และการบูชาครั้งนี้จะเป็นการให้วิญญาณนั้นได้ไปยังที่ที่มันควรจะไปและให้พวกเขาได้รับความสงบจากความทุกข์ทรมานที่เคยมี เมื่อพิธีเสร็จสิ้นและความเงียบสงบกลับมาครอบคลุมบ้านทุกหลังอีกครั้งทุกคนรู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนการที่เสียงโหยหวนสงบลงทำให้ทุกคนรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงและความหวัง แต่ในใจของพวกเขายังคงมีความสงสัยและความกลัวความรู้สึกนี้จะยังคงอยู่ตราบเท่าที่พวกเขายังไม่สามารถตอบคำถามได้ทั้งหมดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ำคืนอันเงียบสงบผ่านไปโดยไม่รู้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นจะมีผลกระทบในอนาคตหรือไม่แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของความลับที่อาจจะยังคงรอการเปิดเผยอยู่ คืนที่เงียบสงบเป็นเพียงการพักผ่อนชั่วคราวจากความหวาดกลัวที่ครอบคลุมบ้านของนายสมศักดิ์แต่ความสงบนี้กลับเป็นเพียงการหลอกลวงเพราะเมื่อรอยดวงดาวเริ่มปรากฏในท้องฟ้าเสียงโหยหวนที่เคยสงบกลับมาสร้างความหวาดกลัวให้กับครอบครัวอีกครั้ง มันกลับมาแล้วภรรยาของนายสมศักดิ์พูดด้วยเสียงที่สั่นเครือขณะที่เธอนั่งอยู่ข้างเตาผิงคอของเธอรู้สึกหายใจลำบากเหมือนมีบางอย่างหน่วงหนักที่อก เราได้ทำพิธีไปแล้วทำไมมันยังไม่สงบนายสมศักดิ์ถามตัวเองด้วยความวิตกกังวลมันเหมือนว่าทุกอย่างกลับมาที่จุดเริ่มต้น คืนหนึ่งเขาตัดสินใจที่จะหาคำตอบให้ได้เขาไม่สามารถทนกับความรู้สึกไม่แน่ใจนี้ได้อีกต่อไปเขาต้องการเข้าใจว่าเหตุใดวิญญาณถึงยังคงวงเวียนอยู่ในบ้านของเขา เขาเริ่มเดินไปรอบบ้านและพื้นที่โดยรอบทุ่งนาและหลุมศพที่พบก่อนหน้านี้เป็นจุดที่เขาต้องการสำรวจใหม่ความรู้สึกของเขาบอกว่าอาจมีบางสิ่งที่เขายังไม่เข้าใจหรือบางสิ่งที่เขาอาจมองข้ามไป เราต้องไปที่หลุมศพที่เราเจอ เขาบอกกับตัวเอง เราอาจจะพบสิ่งที่เราต้องการที่นั่น นายสมศักดิ์เดินไปยังหลุมศพที่เขาเคยพบในทุ่งนาแสงจันทร์สะท้อนลงบนพื้นดินแห้งๆเสียงของการเดินเป็นสิ่งเดียวที่เขาได้ยินความเงียบสงบของพื้นที่นี้กลับทำให้เขารู้สึกถึงความกลัวที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเขาถึงหลุมศพเขาคุกเข่าลงและเริ่มขุดดินออกเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ปกติเมื่อเขาเปิดออกเขาพบกับโลงไม้เก่าๆที่มีลักษณะชำรุดและเน่าเปื่อย ในขณะที่เขาพยายามเปิดโลงออกสิ่งที่เขาพบภายในทำให้เขาตกใจสุดขีดซากศพในโลงนั้นมีรอยแผลผุพองและลักษณะคล้ายกับการทรมานอย่างหนักเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดและความหวาดกลัวที่ส่งผ่านมาจากวิญญาณที่อยู่ในโลง นี่ไม่ใช่การตายปกตินายสมศักดิ์พูดกับตัวเองสิ่งนี้ไม่สมบูรณ์เราต้องทำให้มันถูกต้อง เขาตัดสินใจที่จะนำซากศพออกจากหลุมและจัดการให้เหมาะสมเขาติดต่อกับเจ้าอาวาสอีกครั้งเพื่อขอให้เขามาช่วยพิธีบำเพ็ญกุศลใหม่ เจ้าอาวาสยินดีช่วยเหลือและเขาทำพิธีอย่างละเอียดเพื่อให้วิญญาณได้ปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมาน ในขณะที่พิธีบำเพ็ญกุศลเริ่มต้นเสียงโหยหวนกลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธหรือการร้องขอความช่วยเหลือมันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความสงบ และความขอบคุณ เมื่อพิธีเสร็จสิ้นทุกอย่างกลับมาสงบอีกครั้งความรู้สึกของความกลัวและความกังวลที่เคยมีจางหายไปความสงบกลับมาในบ้านของนายสมศักดิ์และทุกคนในครอบครัวรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน เราทำได้แล้วนายสมศักดิ์พูดด้วยความรู้สึกโล่งใจวิญญาณนั้นได้รับการปลดปล่อยและเราทุกคนสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ แม้จะยังมีความสงสัยและความกลัวอยู่บ้างแต่ความรู้สึกของความสงบที่กลับมาทำให้พวกเขาสามารถพักผ่อนได้อย่างสบายใจอีกครั้ง แต่ในใจของพวกเขายังคงมีความรู้สึกว่ามีสิ่งลี้ลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ทั้งหมดบางทีการเผชิญหน้าครั้งนี้อาจจะเป็นเพียงการเริ่มต้นของการค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ในความมืดของทุ่งนาและในบ้านของพวกเขา เรื่องราวนี้อาจจะจบลงที่นี่แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจะยังคงอยู่ในใจของพวกเขาตลอดไป หลังจากพิธีบำเพ็ญกุศลเสร็จสิ้นและทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาพปกตินายสมศักดิ์และครอบครัวรู้สึกถึงความสงบที่กลับคืนมาแต่ความสงบนี้กลับไม่ยั่งยืนเพราะยังมีบางสิ่งที่ยังไม่สามารถลบล้างได้จากความทรงจำของพวกเขา หนึ่งสัปดาห์หลังจากพิธีนายสมศักดิ์เริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นในบ้านของเขาอีกครั้งบางครั้งเขาจะพบว่าวัตถุต่างๆในบ้านถูกย้ายไปอยู่ในที่ที่ไม่เคยวางไว้บางครั้งเขาจะได้ยินเสียงกระซิบและเสียงฝีเท้าที่เคลื่อนไหว ในเวลากลางคืน เราทำพิธีไปแล้วทำไมสิ่งเหล่านี้ยังเกิดขึ้น นายสมศักดิ์ถามตัวเองอย่างสงสัยเขาเริ่มรู้สึกถึงความไม่สบายใจอีกครั้ง วันหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นเขาเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งในฝันเด็กหญิงมีท่าทางที่เศร้าสร้อยและห่มผ้าเก่าๆสีขาวเสื้อผ้าของเธอเปื้อนเลือดและคราบดิน ท่านต้องช่วยเราเด็กหญิงพูดด้วยเสียงที่เบาหวิว ท่านต้องค้นหาความจริงเราไม่สามารถหลุดพ้นได้จนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผย เมื่อเขาตื่นขึ้นเขารู้สึกถึงความต้องการที่แรงกล้าที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับวิญญาณที่อยู่ในบ้านของเขาเขาตัดสินใจที่จะไปที่วัดเก่าแก่ในหมู่บ้านเพื่อขอคำแนะนำจากพระสงฆ์ ที่วัดนายสมศักดิ์พบกับพระสงฆ์ผู้สูงอายุท่านหนึ่งที่เคยเป็นคนที่ช่วยเขาในพิธีบำเพ็ญกุศลพระสงฆ์ท่านนั้นยิ้มอย่างอบอุ่นเมื่อเห็นเขาแต่ใบหน้าของท่านก็แสดงถึงความรู้สึกที่ลึกซึ้ง ท่านมีปัญหาอะไรหรือพระสงฆ์ถามอย่างเอาใจใส่ ท่านครับแม้หลังจากที่เราทำพิธีไปแล้วก็ยังมีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นในบ้านของเรานายสมศักดิ์บอกท่านและฉันได้ฝันเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งบอกว่าต้องค้นหาความจริง พระสงฆ์พยักหน้าและนั่งลงเพื่อพูดคุยกับเขาความจริงที่เกี่ยวกับวิญญาณอาจไม่ง่ายที่จะเปิดเผยบางครั้งมันต้องใช้เวลาและความพยายามในการเข้าใจและแก้ไขปัญหาที่อยู่ลึกลงไป พระสงฆ์แนะนำให้นายสมศักดิ์ไปพบกับผู้เฒ่าที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และเหตุการณ์ในหมู่บ้านผู้เฒ่าเป็นคนที่เก็บรักษาความรู้เกี่ยวกับอดีตและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่นั้น นายสมศักดิ์พบกับผู้เฒ่าและบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังผู้เฒ่าฟังอย่างตั้งใจแล้วเริ่มเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหลุมศพและวิญญาณที่เขาเคยพบ หลุมศพที่ท่านพบมีความสำคัญมากผู้เฒ่าพูดมันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตซึ่งมีความเชื่อมโยงกับการทรมานและความตายที่ไม่สงบ ผู้เฒ่าเล่าเรื่องเกี่ยวกับการเสียชีวิตของหญิงสาวที่ถูกทอดทิ้งและถูกทารุณกรรมในอดีตความเจ็บปวดที่เธอได้รับนั้นยังคงตามหลอกหลอนและไม่สามารถปลดปล่อยได้จนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผยและได้รับการเยียวยา หากท่านต้องการช่วยเธอท่านต้องทำให้ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยและทำการแก้ไขความผิดที่เกิดขึ้นผู้เฒ่าพูดด้วยความจริงจังสิ่งที่ท่านต้องทำคือค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเธอและเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้อง นายสมศักดิ์ตัดสินใจที่จะทำตามคำแนะนำของผู้เฒ่าเขากลับไปที่บ้าน และเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับหญิงสาวที่ถูกทิ้งร้างในอดีตเขาติดต่อกับผู้คนในหมู่บ้านและค้นหาบันทึกประวัติศาสตร์เพื่อรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม ความพยายามของเขาเริ่มแสดงผลเมื่อเขาค้นพบว่าหญิงสาวคนนี้เป็นผู้หญิงที่มีชีวิตที่เศร้าโศกและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการที่เธอไม่ได้รับการช่วยเหลือทำให้วิญญาณของเธอยังคงหลอกหลอนและรอการปลดปล่อย นายสมศักดิ์จึงจัดพิธีใหม่ที่วัดและทำการขอขมาลาโทษแก่วิญญาณของหญิงสาวเพื่อให้เธอได้หลุดพ้นจากความทุกข์คอทอในโลกนี้พิธีนี้เป็นการสรุปความพยายามทั้งหมดที่เขาทำเพื่อช่วยเหลือวิญญาณที่ยังคงวงเวียนอยู่ในบ้านของเขา หลังจากพิธีเสร็จสิ้นนายสมศักดิ์และครอบครัวรู้สึกถึงความสงบที่แท้จริงกลับคืนมาในบ้านของพวกเขาเสียงและความรู้สึกของความกลัวได้จางหายไปและความสงบกลับมาอีกครั้ง แต่ในความรู้สึกของพวกเขายังคงมีความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ความสงบที่กลับมาไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะเป็นปกติอย่างสมบูรณ์แต่มันเป็นการบ่งบอกถึงความหวังและการค้นหาความจริงที่ทำให้พวกเขาสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้งอ เรื่องราวนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นของการเรียนรู้และเข้าใจในสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ทั้งหมดบางทีการเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับในชีวิตอาจจะนำมาซึ่งความเข้าใจและความสงบที่แท้จริง หลังจากพิธีใหม่ที่วัด นายสมศักดิ์และครอบครัวกลับมาที่บ้านด้วยความรู้สึกของการบรรเทาและความสงบที่กลับมา แต่ความรู้สึกนี้ไม่สามารถทำให้ความเจ็บปวดและความสงสัยในใจของพวกเขาหายไปทั้งหมด นายสมศักดิ์ยังคงรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ยังคงขาดหายไป ในช่วงเวลานั้นเขาเริ่มตั้งใจที่จะค้นหาความจริงเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตที่เกี่ยวข้องกับหญิงสาวที่เขาได้ทำพิธีเพื่อเธอเขาตัดสินใจที่จะไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นซึ่งเก็บรักษาประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านและพื้นที่รอบๆที่พิพิธภัณฑ์นายสมศักดิ์พบกับคุณยายคนหนึ่ง ที่เป็นผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์และมีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นคุณยายคนนี้มีท่าทางสงบ และแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้ ท่านรู้เกี่ยวกับหญิงสาวที่ถูกทอดทิ้งในอดีตหรือไม่นายสมศักดิ์ถามด้วยความหวัง คุณยายมองเขาอย่างใจเย็นและพยักหน้าใช่ฉันรู้จักเธอเรื่องราวของเธอเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านและมันมีความเศร้าหมองที่ยากจะลืมเลือน คุณยายเริ่มเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวที่ถูกทอดทิ้งและถูกทารุณกรรมในอดีตชื่อของเธอคือนางสาวนิดานางสาวนิดาเป็นหญิงสาวที่มีชีวิตที่เศร้าโศกเธอถูกปฏิเสธจากครอบครัวและสังคมเพราะสถานะทางสังคมของเธอ นิดาเป็นเด็กสาวที่มีความอ่อนโยนและใจดีแต่โชคชะตากลับให้เธอพบกับความทุกข์ยาก และความเจ็บปวดคุณยายพูดด้วยน้ำเสียงที่เศร้า เธอถูกทิ้งร้างและถูกทารุณกรรมโดยผู้ที่ไม่เห็นคุณค่าในชีวิตของเธอ เรื่องราวของนางสาวนิดาทำให้นายสมศักดิ์รู้สึกถึงความสงสารและความเห็นใจเขาเริ่มเข้าใจถึงความเจ็บปวดที่เธอได้รับและความยากลำบากที่เธอเผชิญในชีวิต ท่านสามารถช่วยเธอได้โดยการค้นหาความจริงทั้งหมดและทำการขอโทษจากการกระทำที่ทำให้เธอทุกข์ทรมานคุณยายแนะนำการทำเช่นนี้จะช่วยให้เธอได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์และความกลัวที่ยังคงหลอกหลอนเธอ นายสมศักดิ์ตัดสินใจที่จะทำตามคำแนะนำของคุณยายเขากลับไปที่บ้าน และเริ่มค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนางสาวนิดาเขาติดต่อกับสมาชิกในครอบครัวของเธอและค้นหาบันทึกประวัติศาสตร์เพิ่มเติม การค้นหาของเขานำไปสู่การค้นพบที่สำคัญเขาพบว่านางสาวนิดาเคยถูกทารุณกรรมโดยกลุ่มคนที่มีอำนาจและเธอไม่ได้รับความยุติธรรมในช่วงชีวิตของเธอเรื่องราวของเธอเต็มไปด้วยความโหดร้ายและความเศร้าโศก นายสมศักดิ์จัดพิธีขอโทษอีกครั้งที่วัดโดยมีการเชิญครอบครัวของนางสาวนิดามาร่วมพิธีพิธีนี้เป็นการขอโทษอย่างเป็นทางการสำหรับความทุกข์ที่เธอได้รับและเป็นการขอให้วิญญาณของเธอได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน ในระหว่างพิธีนายสมศักดิ์รู้สึกถึงความสงบที่เข้ามาในบ้านและในชีวิตของเขาเองเสียงและความรู้สึกของความกลัวที่เคยหลอกหลอนเขาเริ่มจางหายไปเขารู้สึกถึงความรู้สึกของการปลดปล่อยและความสงบที่แท้จริง แม้ว่าเขาจะรู้ดีว่าความเจ็บปวดและความทุกข์ของนางสาวนิดาจะไม่สามารถลบล้างได้ทั้งหมด แต่การที่เขาได้ทำการค้นหาความจริงและขอโทษอย่างจริงใจเป็นการเริ่มต้นที่สำคัญในการหาความสงบ และการปลดปล่อยที่จำเป็นสำหรับทุกฝ่าย